พรม PU 5D นะครับแบรนด์ SD-1 สำหรับรถลูกค้าคันนี้เป็น Revo 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ วันนี้เข้ามาจากชุดพรมปูพื้น มาดูของเก่าลูกค้ากันซึ่งจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ ซึ่งเวลาใช้เป็นนานๆเนี่ยขาดเปื่อยยุ่ยหมดแล้วนะครับ เก็บความชื้นด้วยเป็นเชื้อรา เดี๋ยวมาดูพรม PU 5D แบรนด์ SD-1 กัน ว่าปูแล้วจะสวยงามยังไง ตอนนี้น้องก็กำลังดูดฝุ่นให้ก่อนนะครับทำความสะอาดให้ เป็นบริการเสริมพิเศษครับ นี่จะเป็นฝั่งคนขับนะครับ เดี๋ยวมาดูกันปูเข้ารูปง่ายๆแบบนี้แค่วางเฉยๆนะครับ ฝั่งคนขับโอเค เดี๋ยวเพิ่งเลื่อนแป๊บนึง นี่นะครับ ฝั่งคนขับก็จะเข้ารูปอย่างนี้เลย ก็จะมีตัว mark จุดของเขานะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะสองจุดเป็นตัวล็อก นี่นะครับ ฝั่งคนขับโอเค เรียบร้อย ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นฝั่งซ้ายคนนั่งข้างคนขับนี่นะครับ ชิ้นงานปั๊มเข้ารูป ตรงรุ่น แล้วก็จะมีขึ้นขอบกันรอยตรงด้านข้างนี้ด้วยนะครับ เพื่อกันรอยสี เดี๋ยวไปดูชิ้นหลังกัน ส่วนชิ้นนี้จะเป็นชิ้นแถว 2 ชิ้นหลังนะครับ ซึ่งชิ้นนี้จะเป็นชิ้นยาวเต็มเลยนะครับ ก็จะเข้าตามมุมขอบของเขาเลยนะครับ แล้วก็จะมีสันตรงกลางกันรอยตรงนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีตัวกันรอยสีตรงนี้ เวลาก้าวขึ้นก้าวลงเหมือนกัน